ครับสวัสดีครับผมก็เข้าสู่บทเรียนในการทำตัว Python นะครับแล้วก็ตัว Data Science อะไรเบื้องต้นนิดหนึ่งนะผมก็จะเป็นสำหรับ learning สำหรับคนที่เพิ่งจะเริ่มต้นแล้วนึกอะไรไม่ออกนะครับผมก็หลักๆเลยนะฮะถ้าเป็นเครื่อง Mac นะครับปัจจุบันผมใช้เครื่อง Mac เนี่ยมันสามารถที่จะรันติดตั้งตัวเจ้าแพลตฟอร์มของ Python อะไรต่างๆได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัว Windows นะครับ อาจจะต้องใช้ตัว third party ตัวหนึ่งมาช่วยนะครับอย่างไอ้เจ้าตัวนี้คือเจ้า Anaconda ครับผม Anaconda ก็จะเป็นเครื่องมือที่จะได้ช่วยในการทำตัว Data Science นะครับตัวตัว Data Science นะครับก็เราที่จะสามารถที่จะดาวน์โหลดตัว Toolkit ขึ้นมาครับถ้าเกิดเราติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นมาที่ตัว เปิดตัว Anaconda Navigation นะครับแล้วก็เราจะเลือกใช้เครื่องมืออะไรได้ ตามที่เราต้องการนะครับผมตัวนี้อย่างตัวอย่างตัวที่เราจะใช้กันส่วนใหญ่จะเป็นตัวเขาเรียกว่าอ่าหนึ่งหลักๆเลยคือ Python เนาะ Python แล้วก็ ตัวที่ผมใช้ส่วนใหญ่จะเป็นตัว Visual Studio Code นะครับหรือใครที่บอกว่าเฮ้ยผมไม่อยากเซต environment อะไรในเครื่องเลยเนี่ยก็สามารถใช้ Colab ของทาง Google ได้นะครับก็คือ Research by Google นะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวเขาเรียกว่า Jupyter Lab นะครับ Jupyter Lab ตัวนี้ก็สามารถที่จะติดตั้งได้นะครับผมเพราะเนื่องจากเจ้าตัว Anaconda Navigator เนี่ยมันมันจะมีให้เราแบบว่าสามารถติดตั้งได้เลยว่าคุณต้องการจะ launch ตัว VS Code มันก็จะสามารถใส่ plugin ของมันยัดลงไป มันจะทำ environment ที่มันพร้อมสำหรับในการแบบทำพวก Data Science นะครับหรือ Machine Learning เนี่ย เข้าไปในตัวของ Editor ของมันเลยนะครับผมก็สามารถเลือกได้ระหว่างตัว Jupyter Lab นะครับหรืออาจจะเป็นตัว VS Code ก็ได้ครับผมตรงนี้ก็อยู่ที่ว่าแต่ละคนชอบแบบไหนนะครับอย่างของผมผมลองกดเลือกแบบของตัว Jupyter Lab แล้วกันนะครับก็กด Launch ไปเลยนะครับผม โอเคพอมันเปิดมาแล้วมันจะได้เป็นแท็บหนึ่งนะครับมันจะเปิดตัวทำตัวเอ่อเขาเรียกว่าตัว virtual host หรือ web server ที่เป็น virtual นะครับก็จะเป็นตัว local host ก็คือตัว loop ไอ พี ของเราเนาะเครื่องของเรา loop ไอ พี ของเรา port แปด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 นะครับก็เป็นตัว lab นะครับเราสามารถที่จะใช้ตัว console หรือ notebook ก็ได้ที่เป็นตัว Python สามนะครับก็สามารถที่จะเปิดได้เลยตรงนี้ครับผมก็อยู่ที่ว่าเราอยากจะจัดการตัว environment ยังไงเพราะตัวนี้คือหน้า launcher ของมันครับผมทีนี้กลับมาครับผมก็จะเป็นตัวเวอร์ชันที่เราจะใช้กันผมจะลองใช้ตัว Python สาม นะครับเมื่อ create มาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเขียนคำสั่งก็คือคำสั่ง Python เบื้องต้นเลยนะครับอย่างตัวแปรของเราคือกลับมานะครับจะเป็น x เท่ากับห้านะครับผม Shift Enter ก็จะเป็นเคาะหนึ่งตัว y เท่ากับสาม ใช้ enter เลยก็จะเคาะอยู่ในคำสั่งเดียวกันนะครับผมจะกด Shift Enter อีกทีหนึ่ง print นะครับอะไรเอ่ย x บวก y ได้แปด นะครับนี่คือคำสั่งในการรันตัว Jupyter Lab นะครับง่ายๆก็คือการเขียนง่ายๆแต่ถ้าเกิดเราลองไปรันที่ตัว Visual Studio Code นะตัว Visual Studio Code นะครับก็จะเป็นการแบบเปิด navigation มาแล้วก็เปิด launch ขึ้นมาหนึ่งตัวครับผมมันก็จะเปิด Visual Studio Code ขึ้นมานะครับผม ทำได้คล้ายๆกันนะครับทำได้คล้ายๆกัน ว่าเราจะเริ่มต้นยังไงนะครับ รอแป๊บหนึ่งผมก็จะรอมัน open folder ผมต้องไป set folder เนาะโฟลเดอร์ที่ผมจะใช้คืออาจจะเป็น my document นะครับ แล้วก็เว็บก่อนแล้วกัน ไว้ที่นี่ก่อนนะครับ ช่างมันนะครับ ผมจะเปิด terminal ขึ้นมาหนึ่งตัว เสร็จปุ๊บผมจะเขียนตัว Python นะครับ มันก็จะสามารถที่จะ run debugging Python อะไรได้ปกติเลยนะครับผมตรงนี้นะฮะผมจะลอง new ขึ้นมาหนึ่งตัวครับ new ชื่อว่า test dot py x เท่ากับ สิบ y เท่ากับ สอง อุ้ยโทษ มันจะต้อง create new file ก่อนเนาะ โอเคช่างมันนะครับ x เท่ากับสิบ y เท่ากับสองนะครับ ดังนั้น z จะเท่ากับ x คูณ y print กด run เลย run ปั๊บ มันติดตั้ง ยี่สิบ ผลลัพธ์คือ ยี่สิบ มันอยู่ที่ว่าเราอยากจะเห็นผลลัพธ์แบบไหนนะครับผมอย่างแบบแรกคืออยู่บนตัว Visual Studio Code นะครับ กับแบบที่สองคือตัว Jupyter นะครับ Jupyter มันจะเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา ทีนี้ผมลองลบ ขออนุญาตลบ delete cell delete cell delete cell แล้วก็ delete cell มันก็จะโผล่มาเป็นตัวคำสั่งแรกเลยนะครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวเราลองมาทำตัว plot graph อะไรบางอย่างนิดหนึ่งครับผม หลักการก็ไม่มีอะไรครับผม ผมจะลองติดตั้งเจ้าตัวที่เรียกว่าตัว matplot นะครับ ผมจะลองใส่เปอร์เซ็นต์ matplot นะครับ matplot library นะครับ matplot library inline นะครับผม im โทษที import นะครับ import อะไรมาครับผม import matplot นะครับ ผมเคยเขียนไว้ในตัวเว็บไซต์ของผมค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผม pyplot นะครับ pyplot pyplot as ตัวแปรคือ plot แล้วกันนะครับ ตัวแปรคือ plot ให้มัน pyplot คือเอา matplot library py py นะครับ python นะ pyplot นะครับ y เท่ากับเท่าไหร่ดี ผมก็ใส่ค่า array เข้าไปครับผม หนึ่ง ห้า เก้า เจ็ด แปด ห้า ตัวนะครับ x เท่ากับเท่าไหร่ดีใส่เหมือนกันครับผมเอ่อเป็นคำพูดแล้วกันนะครับผม ice cream นะครับซูชิโดนัทอืมมิลเชคพิมพ์ผิด Pop ก่อน x กับ y อยู่ในมิติมี dimension แล้วก็ตัวมิติที่เท่ากันนะผมก็คือมีอยู่สมาชิกอยู่ ห้า แล้วก็ ห้า นะครับผมต่อมาเราจะทำการ plot นะครับใช้คำสั่งในการก็คือตัว plot plot ตัวแปรที่เราใส่ตรงนี้ plot ตรงนี้เนี่ย plot plot bar ทำเป็น bar chart แล้วกันนะครับ bar chart x มิติของ x และมิติของ y ผมลอง รันนะครับปึ๊บมาได้เรียบร้อยครับผมนี่คือตัวการทำตัวสถิติเบื้องต้นในการ plot นะครับบนตัว Matplotlib Library นะครับผมตัวนี้ถามว่ามันมีวิธีอื่นไหมอ่าผมมีวิธีนี้ให้ครับ Colab เอ่อไม่ได้ Colab Colab ตัวที Colab Colab Google นะครับมันเป็น research dot google dot com ก็คือมันจะไปใช้พื้นที่ใน Google Drive ของเรานะครับ ก็คือถ้าเรามีการสร้างเจ้าตัว Colab นะฮะมันจะไปสร้างเนี่ยของผมผมเคยทำ OpenAI นะครับของที่ผมเข้าไปจอยไว้นะฮะผมจะ new notebook ขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ new notebook ขึ้นมาหนึ่งตัว แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองสร้างตัว test อะไรบางอย่างขึ้นมาบน Colab นะครับ Colab นี้ก็คือทำมาอิสระเลยนะครับ ก็คือใช้ผ่านเบราว์เซอร์ได้เลย ข้อเสียของมันคือมันต้องต่อเน็ตตลอดเวลานั่นเองครับผมไม่เป็นไร test lesson หนึ่งนะครับ ผมจะใช้คำสั่งเหมือนของ Jupyter เมื่อกี้นี้เลยนะครับ ผมจะ import ผมไม่ต้องเอาข้างบนนี้ไปนะครับ inline ผมไม่ต้อง ผมขอ enter หนึ่งที แล้วผมก็ y มิตินี้ x มิตินี้นะครับ แล้วก็ผมจะลองเพิ่มโค้ดอีกบรรทัดหนึ่ง ข้อดีของเจ้าตัว Colab คือมันสามารถแทรกเป็น text คำอธิบายได้ เช่นตัวนี้ทำการ plot กราฟนะครับ แล้วผลลัพธ์ก็จะมาโผล่ตรงนี้เลยนะครับอ่ะลองกด run โค้ดแรกก่อน run ให้มัน compile ทีละคำสั่ง กด run ตรงนี้เลยนะครับผม ผมพิมพ์ milkshake ผิดนะครับ โทษที ขออภัยด้วย พิมพ์เร็วไปนิดนึงนะครับ พอ run เสร็จมันก็จะมาต่อคำสั่งนี้ plot graph ก็ run plot graph ต่อครับผมดู plot graph ก็จะออกมาดังนั้นมันอยู่ที่ว่าเราต้องการที่จะลงติดตั้งตัวซอฟต์แวร์ไว้ในเครื่องเราก็ผ่านเจ้าตัว Anaconda Navigator นะครับผมก็จะเสียพื้นที่ใน hard disk เรานิดนึงประมาณนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะแบบทดสอบการทำตัว Data Science อะไรธรรมดาหรือเบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่เพิ่งจะเริ่มต้นเลยไม่มีไอเดียอะไรเลย ไม่กล้าลงโปรแกรมหรืออะไรบางอย่าง ก็ใช้ตัว Colab research google ครับผมก็เอาเป็นว่านี่คือจุดเริ่มต้นในการที่เราจะเลือกเลยว่าเครื่องมือตัวไหนน่าจะเหมาะสำหรับการเริ่มต้นในการทำตัว Data Science นะครับ